คุณมีงบ ห้าพัน บาทใช่ไหมครับ มีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวพวกเราไปดูพร้อมกันเลยครับ รุ่นที่หนึ่งครับ Vivo วาย สิบแปด รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแรมแปดและก็ Storage เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคาเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่นนี้จุดเด่นของมันคือเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยงามมากโดยเฉพาะสีฟ้าเนาะ อย่างสีฟ้าเนี่ยก็จะมีความเป็นลวดลายที่คล้ายกับคลื่นน้ำอ่านะครับ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของระบบป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ นะ ก็คือแบบกันน้ำกระเซ็น ในด้านของหน้าจอครับ รุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะ ความละเอียดเนี่ยเป็นแค่ เอช ดี Plus เท่านั้นนะครับ แต่ว่าจอเขาเนี่ยเป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง ส่วนความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ นิตนะครับ บอกเลยว่าการใช้งานทั่วๆไปการใช้เนี่ยถือว่าสบายเนาะ fingerprint เนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับที่ด้านข้างตัวเครื่อง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับตัวของระบบป้องกันเครื่องที่ค่อนข้างแข็งแรงเนาะก็แข็งแรงอยู่กว่ามือถือทั่วไปเนี่ยระดับหนึ่งนั่นเอง แบบการรอยขีดข่วนเนี้ย ในด้านของ ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของ Helio จี แปดสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็ถือว่าสบาย แล้วก็จับคู่กับตัวของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลยนะ อยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ จริงๆจะเรียกว่าชาร์จเร็วไหมอ่ะ ส่วนด้านกล้องครับรุ่นนี้จัดเต็มเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยให้มาที่สูงสุด ห้าสิบ ล้านนะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ แปด ล้าน การใช้งานทั่วไปเนี่ยก็สวยใสตามสไตล์ vivo รุ่นที่ สอง ครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส สำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ แรม หก และก็ Storage เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีโปรเนาะลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นเนี่ยก็จะอยู่ช่วง หก พฤษภาคมนะครับ จนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง สำหรับรุ่นนี้ครับ จุดเด่นคือด้านของหน้าจอเลย เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับจอใหญ่เลยนะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับคุณผู้ชม หกจุดเจ็ด นิ้วนะ ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่กว่า Oppo รุ่นเมื่อกี้อีกนะ และก็ที่สำคัญเลยคือว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าโห น่าสนใจมาก และก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ Fingerprint ที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเอง ในด้านของชุดกล้องครับคุณผู้ชม เลนส์หลักเนี่ยให้มาที่ ห้าสิบ ล้านเลยนะครับ มีเลนส์ macro สอง ล้าน depth สอง ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ สิบสาม ล้านนั่นเอง ก็ถือว่า อืม ครบครันไหมฮะ ครบครันใช่ไหมเออเนี่ยน่าสนใจมาก ด้านถัดมาครับ ด้าน ซี พี ยู รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของ Snapdragon หกแปดศูนย์ จะแรงกว่า Helio จี แปดสิบห้า ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ แล้วก็จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะครับ โอ้โห และไม่หนำซ้ำนะครับ ยังมาพร้อมกับตัวของชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์กันด้วยนะครับ โอ้โห รุ่นที่ สาม ครับ Redmi สิบสาม ซี ต้องบอกเลยว่าโห ด้านดีไซน์เนี่ยเป็นไงครับ สวยไหมฮะ โอ้โห สวยมากสำหรับรุ่นนี้ครับให้แรมมา แปด นะครับ แล้วก็ Storage เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคาเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ด้านหน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด นิ้วนะ ความละเอียดเนี่ย เอช ดี Plus เท่านั้นนะครับ ส่วนอัตราค่า refresh rate เป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็ให้ความสว่างจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย nit นะครับ มาพร้อมกับ fingerprint ที่ด้านข้างตัวเครื่องเนาะ และก็ด้านหน้าจอรุ่นนี้นะครับยังใช้กระจกของ Corning Gorilla Glass ด้วยนะครับ แข็งแรงแน่นอน ในด้านของกล้องหลังครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ ห้าสิบ ล้านนะ แล้วก็เลนส์ depth เนี่ยสองล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ แปด ล้าน ในด้านของ ซี พี ยู เองเนี่ยก็ให้มาเป็น Helio จี แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อยู่ที่ ห้าพัน แอมป์ แล้วก็มาพร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ รุ่นที่ สี่ ครับ TECNO Spark ยี่สิบ ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแรมป่านะครับ แล้วก็ Storage เนี่ยจุๆเลย เหมือนกับ Redmi สิบสาม ซี เลยนะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั้น แต่ว่าราคาเนี่ยเขาเพียงแค่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับนะ โดยรุ่นนี้ครับสีพิเศษของเขาเนี่ยเป็นสีฟ้านะ เป็นสีแบบผิวหนังแบบหนังเทียมนะครับ ด้านหน้าจอครับรุ่นนี้ให้หน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็นแค่ เอช ดี Plus นะ แต่ว่าอัตราค่า refresh rate เนี่ยถือว่าให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ถือว่าโอเค และที่สำคัญเลยก็คือว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอสามารถดันความดังได้สูงถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสาม ด้วยนะครับ โดยด้านของกล้องครับรุ่นนี้กล้องหลังเนี่ยก็จัดเต็มนะให้มาที่ ห้าสิบ ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง ล้านครับ ถือว่าเลขสเปคเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากนะ ส่วนในด้านของ ซี พี ยู ครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัวของ Helio จี แปดสิบห้า นะครับ จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อยู่ที่ ห้าพัน แอมป์ นะแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับ รุ่นที่ ห้า ครับ Infinix Hot สี่สิบ Pro โดยรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแรมแปดและก็ Storage เนี่ยสองห้าหก นะ แต่ว่าราคาครับจะดีดไปนิดหนึ่งอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเขาจะมีช่วงโปรโมชั่นเนาะอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ห้าห้า ก็เหลือแค่ สี่พัน กว่าๆเองนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นี่น่าสนใจ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือเรื่องของการเล่นเกมเลย เพราะว่ารุ่นนี้ครับมาพร้อมกับตัวของ ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า ซึ่งแรงกว่า Snap หกแปดศูนย์ แรงกว่า จี แปดห้า ทุกรุ่นเลยที่ผ่านมานะครับ และที่สำคัญเลยคือว่าเขามีการร่วมมือกับทาง Free Fire ดังนั้นรุ่นนี้เกม Free Fire เนี่ยสามารถเปิด เอฟ พี เอส ได้ที่ เก้าสิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียวนะครับ frame rate เนี่ยดีมากๆ และก็สามารถเล่นต่อยาวๆเลยเพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับแบตใหญ่ ห้าพัน แอมป์ และที่สำคัญช้าเร็วแบบปู๊ดๆเลย สามสิบสาม วัตต์นะครับคุณผู้ชมโอ้โห แค่นี้ก็แบบอื้อหือคุณน้า ส่วนด้านหน้าจอครับรุ่นนี้ก็เบิ่มบ้ามซัมเบ้เหมือนกันอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับคุณผู้ชมโอ้โห นะฮะและก็มาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate แบบ หนึ่ง ร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ด้วยนะครับโอ้โหนะครับและที่สำคัญคือความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับส่วนด้านความสว่างหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อย nit นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวของ Fingerprint ด้านข้างตัวเครื่องนะส่วนด้านลำโพงรุ่นนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นลำโพงคู่สเตอริโอด้วยนะครับคุณผู้ชมในด้านของกล้องหลังครับก็ถือว่าจัดเต็มมากถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือ gaming เนาะเพราะว่ารุ่นนี้ให้กล้องหลังมาถึงหนึ่งร้อยแปดล้านเลยนะครับแล้วก็เลนส์ macro เนี่ยสองล้านนะส่วนส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่สามสิบสองล้านนะครับปืมบามสามเบ้งจริงโอ้โหต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆถ้ามีช่วงโปรเนี่ยผมว่ายิ่งคุ้มค่าเข้าไปใหญ่เลยนะและนี่ก็คือห้ารุ่นที่น่าสนใจในช่วง rate ราคางบ ห้าพัน บาทที่คัดมาให้แบบเน้นๆแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าใครสนใจรุ่นไหนไปตำกันได้นะครับแล้วก็วันนี้ สนุกมากนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับตีด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกับตีใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า